สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่3ใบนะคะ เมื่อมีการเปิดไพ่3ใบนะคะ แล้วได้ไพ่3ใบคือไพ่ The Emperor The Magician และ Justice นะคะ ในกรณีที่ลูกดวงถามเราว่า ถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆ เจ้ากรรมนายเวรของเราจะอโหสิกรรมให้เราเร็วขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ค่ะ เราอาจจะตอบได้ในหลายรูปแบบนะคะ แต่ในเคสนี้นะคะ ก็สามารถตอบได้ว่าจริงค่ะ ไพ่อธิบายว่าเจ้าชะตาเป็นผู้ปฏิบัติด้วยความตั้งใจ มีศรัทธาแรงกล้า เข้าใจเรื่องธรรมะ กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่เที่ยงตรงค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ